สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจจะพาทุกคนมารับชมประวัติและผลงานที่ผ่านมาของ9นักแสดงนำหลักจากซีรีส์จีนเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิต พวกเขาจะมีใครกันบ้าง และมีผลงานอะไร ที่เคยฝากความประทับใจไว้ในวงการบันเทิง เราก็มารับชมกันเลยค่ะ แอดขอเกริ่นถึงตัวซีรีส์ก่อนนะคะ My Journey to You หรือชื่อไทย เหนือเมฆาชะตาลิขิต ซีรีส์จีนแนวย้อนยุคชิงไหวชิงพริบสุดเข้มข้น หนึ่งในโปรเจกต์ระดับใหญ่ของค่ายไอฉีอีที่แม้จะมีจำนวนตอนเพียงแค่ 24 ตอน แต่ความฟอร์มดีของบทละครนั้น จะทำให้คุณตราตรึงใจ พล็อตเรื่องจะเล่าถึงหวีกงจือ คุณชายสี่ตระกูลกง ที่อยู่ๆ ก็ต้องขึ้นเป็นผู้นำตระกูลอย่างกระทันหัน เพราะการจากไปของผู้เป็นพ่อและพี่ชายที่ถูกใครบางคนลอบสังหารในคืนแต่งงาน กับนักฆ่าหญิงคนสวยหวินเว่ยซานที่แฝงตัวเข้ามาในตระกูลกง เพื่อทำภารกิจจับประมุขตระกูลกงให้อยู่หมัด ทั้งสองจึงได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่แม้จะดูธรรมดา แต่กลับแฝงเอาไว้ด้วยอันตรายถึงชีวิตในทุกฝีเท้าก้าวเดินของเรื่องราวทั้งหมด โดยตัวละครแรกที่เราจะเริ่มพูดถึงกันในคลิปนี้ ก็คือกงจือวี่ คุณชายสี่ตระกูลกง ดูจากภายนอกเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้าสำราญ และไม่เอาไหน แต่เขาได้ซ่อนความฉลาดของตนเอง เอาไว้ภายใต้คราบความใสซื่อ บทบาทนี้รับบทโดยจางหลิงเฮ่อ นักแสดงดาวรุ่งชาวจีนวัย 26 ปี เกิดเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ปี 1997 ส่วนสูง 189 เซนติเมตร จบการศึกษา สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า ที่มหาวิทยาลัยหนานจิง และเป็นสมาชิกสมาคมการบินและอวกาศจีน จางหลิงเฮ่อ เริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิง จากการรับบทนำในซีรีส์เรื่อง ซูฉือ ใต้เท้าสาวยอดนักสืบ ได้บทบาทที่แสนแสบซน แต่ก็ฉลาดไม่เบา ทำให้เขาได้รับโอกาสทางการแสดงเพิ่มขึ้น แต่จางหลิงเฮ่อนั้นก็ยังไม่ได้รับโปรเจกต์ระดับยักษ์ แม้เขาจะมีผลสัมฤทธิ์ทางการแสดงที่ดีมากแล้ว ต่อมาจางหลิงเฮ่อก็ได้รับบทบาทในซีรีส์จีนย้อนยุคสุดเข้มข้นสองเรื่องสองแนว นั่นก็คือเหนือเมฆาชะตาลิขิต ประกบคู่กับหวีซูซิน และเล่รักวังคุณหนิง ประกบคู่ไปลู่ ซึ่งถือเป็นสองผลงานที่น่าจับตามองที่สุดของเขาในเวลานี้ และมันก็ทำให้เขาเป็นที่น่าจับตามองในวงการบันเทิง ตั้งแต่ที่เพิ่งมีข่าวว่าจะรับแสดงใน2ซีรีส์นี้แล้วด้วย ซึ่งในเหนือเมฆาชะตาลิขิตแอดก็คิดว่าความนิยมของจางหลิงเฮ่อในวงการบันเทิงจะต้องเพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอน และด้วยความที่ตัวซีรีส์ไม่ใช่แนวรักโรแมนติกหวานฟุ้ง แต่เป็นแนวฉลาดทันเหลี่ยมคน ซึ่งก็เป็นแนวที่ช่วงนี้พี่จีนเขาค่อนข้างฮิตแล้วก็ชอบกันมากๆด้วยนะคะแอดว่าจางหลิงเฮ่อในปีนี้ต้องคว้าสักหลายรางวัลจากในหลากหลายเวทีได้แล้วนะคะ ตัวละครที่2หวินเว่ยซานนักฆ่าหญิงระดับล่างสุดของสำนักอูเฟิง นางเป็นคนที่ฉลาดทันเกมคน แข็งแกร่ง แต่กลับมีความอ่อนไหวต่อสภาพแวดล้อมค่อนข้างมาก รับบทบาทโดยหวีซูซิน หรือที่รู้จักกันในชื่อเอสเธอร์หวี นักแสดงหญิงวัย 28 ปี เกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ปี 1995 หวีซูซิน เกิดที่เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน และเธอยังเป็นลูกคนเดียวของครอบครัว พ่อและแม่ของหวีซูซิน เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ และบริษัทหลายแห่ง และตัวซูซินเองก็เป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทอีกด้วย และก็ยังเป็นเจ้าของธุรกิจอีกมากมายด้วยเช่นกัน ดังนั้นก็พูดง่ายๆว่า ตัวของหวีซูซินนั้น เธอก็เป็นหนึ่งในทายาทมหาเศรษฐีของเซี่ยงไฮ้นั่นเองค่ะ เธอสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ด้านอุตสาหกรรมแฟชั่น จากสิงคโปร์ เรื่องความสามารถในแฟชั่นของหวีซูซิน ก็ไม่ต้องคิดมากเลยนะคะ เพราะเธอนั้นแทบจะเป็นตัวแม่แฟชั่นจีนแล้ว หวีซูซิน เปิดตัวในวงการบันเทิงจีน จากรายการวาไรตี้ Idol Producer Yao With You โดยมีลิซ่าแบล็คพิงค์เป็น mentor หลัก และเธอก็ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากชาวเน็ต ด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ และความน่ารักที่แสนจะล้นหลาม โดยในช่วงของวงการบันเทิงจีน หวีซูซินได้เริ่มมีผลงานตั้งแต่ปี 2016 แต่เธอได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนและชาวเน็ต ในซีรีส์เรื่องของรักของข้า ซีรีส์จีนแนวรักโรแมนติกแฟนตาซี แต่ถึงแม้ว่าในซีรีส์เรื่องนี้จะได้รับกระแสตอบรับที่ดี แต่หวีซูซินก็ยังคงโดนดราม่าจากแฟนๆหลายคน ที่มักจะแซวเรื่องของเธอกับการรับบทบาท ต่อมาหวีซูซินจึงได้รับซีรีส์เรื่องใหม่อีกเรื่อง แล้วก็เป็นแนวย้อนยุคชิงไหวชิงพริบที่มีชื่อว่าเหนือเมฆาชะตาลิขิต การพลิกบทบาทจากสาวแบ๊วมาเป็นสาวเงียบขรึมของเธอนั้น ก็สร้างความประหลาดใจ และความสนใจอย่างมากในแวดวงแฟนซีรีส์จีน เพราะบทบาทนี้วีซูซินทุ่มเทอย่างหนัก และก็ได้ทิ้งคราบสาวแบ๊วสุดน่ารักไปอย่างสิ้นเชิง ใครอยากรู้ว่าฝีมือในการแสดงของเธอ พัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้วแอดก็แนะนำให้กดแอปอาชีอีและเข้าไปดูเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตเลยค่ะ รับรองว่าคุณจะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ที่มีต่อวีซูซินในด้านการแสดงอย่างแน่นอน ตัวละครที่ 3 กงซางเจีย คุณชายรองตระกูลกง ที่มีอำนาจบารมีในวงตระกูล และได้รับความยำเกรงจากคนในยุทธภพเป็นอย่างมาก รับบทบาทโดยเฉิงเหลย นักแสดงชายวัย 28 ปี เกิดวันที่ 18 ธันวาคม ปี 1994 เฉิงเหลยเริ่มมีผลงานในวงการบันเทิงตั้งแต่ปลายปี 2019 แต่เขาเพิ่งจะได้รับความสนใจและกระแสความนิยมจากบทบาทพระเอกคนหล่อเท่ในมินิซีรีส์เรื่องคนแปลกหน้าที่คุ้นเคยของบทบาทท่านแม่ทัพเซียวหานเซิง มาถึงตรงนี้ทุกคนก็อาจจะอ๋อกันแล้วนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนว่าเคยเห็นหน้าของหนุ่มคนนี้ผ่านจอกันมาบ้าง แต่อาจจะยังหลงลืมอยู่ค่ะ หนุ่มเฉิงเหลยของเรานะคะ ก็เริ่มเป็นที่รู้จักจากซีรีส์เรื่องคนแปลกหน้าที่คุ้นเคยนั่นเอง โดยในเหนือเมฆาชะตาลิขิต หนุ่มเฉิงเหลยก็ปรากฏตัวในบทบาทคุณชายรองตระกูลกง แล้วเขาก็ยังเป็นตัวละครที่แอนรู้สึกว่าตัวเองสะดุดตามากที่สุดด้วยนะคะ ความหล่อคือจกตาตั้งแต่เปิดตัว แล้วก็ยังคงความหล่อเท่ในทุกซีนค่ะ เพื่อนๆก็อย่าพลาดที่จะมารับชมความหล่อออร่าเนียบ ในบทบาทคุณชายรองสุดฉลาด กงซานเจียของหนุ่มเฉิงเหลยกันด้วยนะคะ ตัวละครที่ 4 ซ่างกวนเฉียน นักฆ่าหญิงระดับเม่ยของสำนักอูเฟิง นางแฝงตัวมาพร้อมกับนางเอก แต่ได้รับภารกิจที่ท้าทายกว่าในการหลอกล่อ คุณชายรองตระกูลกงที่ฉลาดที่สุด บทบาทนี้ได้หลูวี่เซียว นักแสดงหญิงวัย 23 ปี มารับแสดงค่ะ เธอเกิดเมื่อวันที่ 13 กันยายน ปี 1999 จบการศึกษาสาขาอุตสาหกรรมแฟชั่น จากมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษ เริ่มมีผลงานในวงการบันเทิง จากซีรีส์จีนเรื่องคดีปีศาจแห่งเมืองไคเฟิงภาค 1-2 ในบทบาทของฉีมู่อี้ลั่ว ซึ่งน้องวี่เซียวนะคะ ส่วนมากก็จะรับบทบาทเป็นสาวหวานในรั้วมหาลัย หรือไม่ก็จะเป็นแนวโรแมนติกย้อนยุคสุดฟินซะส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ็ดชาติภพหนึ่งปรารถนา ในบทบาทของจินลัว หรือจูเหยียนลำนำกระดูกหยก ในบทบาทของไปเสวยอิง น้องสาวนางรองที่หน้าตานิสัยใสซื่อ แบบนางเอกจีนสมัยก่อนที่สุดค่ะ โดยในเหนือเมฆาชะตาลิขิต น้องหลู่วี่เซียว ก็ได้พลิกบทบาทของตัวเอง มาเป็นนักฆ่าสาวสวยสังหารท่าทางตอนแรกที่ดูใสซื่อ แต่ความจริงแล้ว นางก็คือขนมหวานที่เคลือบยาพิษที่อันตรายที่สุด แล้วก็ยังสวยมากๆด้วยนะคะ จากการคำนวณดูของแอดว่าหลังจากการออกอากาศของเหนือเมฆาชะตาลิขิต น้องหลู่วี่เซียว ก็น่าจะได้รับความสนใจ จากนายทุนซีรีส์อีกเพียบแน่ๆเลยค่ะ คนอะไร สวยหวาน สวยโหด สวยสังหาร มีครบจบในคนเดียว แถมเคมีกับหนุ่มเฉิงเหล่ย ก็ยังปังมากตั้งแต่ที่แค่มีการออกภาพมา ยังไม่มีโปสเตอร์นะคะ ก็ได้กลิ่นความปังของเคมีคู่นี้แล้ว แอนและอยากจะให้ทุกคนมาดูคู่นี้จริงๆค่ะ รับรองความเคมีดี ที่แม้แต่พระนางยังต้องหลบรัศมีให้นะคะ ตัวละครที่ 5 กงจื่อซาง พี่หญิงคนเดียวของตระกูลกง นางเป็นคนอารมณ์ดี และชอบต้อหนุ่มๆในจวนไปทั่วค่ะ เป็นสีสันความน่ารักของซีรีส์เลย รับบทบาทโดยจินจิง นักแสดงหญิงวัย 30 ปี เกิดเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม ปี 1992 เธอปรากฏตัวในวงการบันเทิง และได้ดึงดูดความสนใจจากผู้ชม ในรายการเยาวิทยูซีซั่น 2 ในฐานะ MC ตอนที่ 19 และ 20 โดยเธอนั้นถือเป็นสีสันของวงการวาไรตี้จีนเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับจินจิง เพราะว่าเธอนั้นมีงานในสายวาไรตี้เยอะมากๆ ซึ่งในเหนือเมฆาชะตาลิขิต จินจิง ก็จะมาในบทบาทพี่หญิงใหญ่ของพระเอก นางถือเป็นสีสันแล้วก็เป็นตัวแทนคนดูหญิงแบบเราๆนะคะ เวลาเจอหนุ่มหล่อในเรื่องนี้ ถ้าเกิดว่าขาดพี่หญิงใหญ่จริงไปก็คงจะไร้ซึ่งความสดใสไปเลยนะคะ พี่แกคือเตาะหนุ่มได้น่ารักมากๆ แล้วก็ยังเตาะหนุ่มทุกคนด้วยนะคะ ตัวละครที่ 6 องครักษ์จินฝาน หนุ่มคนสนิทข้างกายพระเอก ที่ได้รับความไว้วางใจจากพระเอกมากที่สุด ซึ่งเขาเองก็ภักดีกับพระเอกมากๆด้วย และที่สำคัญคือ เหมือนเป็นทั้งพ่อ เพื่อนองครักษ์ และพี่ชายของพระเอกในเวลาเดียวกัน เพราะว่าจินฝานนั้นดูแลพระเอกดีมากๆ รับบทบาทโดย ซุนเฉินจิ้น นักแสดงชายวัย 27 ปี เกิดเมื่อวันที่ 26 มกราคม ปี 1996 โดยซุนเฉิงจุนนั้นแทบจะไม่มีผลงานซีรีส์ให้เราติดตามรับชมเลยนะคะ เพราะว่าพี่แกเปิดตัวในวงการบันเทิงสายภาพยนตร์ค่ะ และทุกคนก็อาจจะเคยเห็นเขา ในบทบาทของภูตศิลาสังหาร จากภาพยนตร์เรื่อง ยินหยางศึกมหาเวทสู่ฝันอมตะ ภาพยนตร์จีนน้ำดี ที่ใช้ทุนสร้างได้อย่างสมราคา และคุณภาพของภาพยนตร์ก็คับจอมากๆด้วย ใครที่อยากเห็นบทบาทเท่ของหนุ่มคนนี้นะคะ แอดก็แนะนำว่าให้รีบไปรับชมภาพยนตร์เรื่องหยินหยางเลยค่ะ ส่วนบทในเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิต แอดก็ว่าค่อนข้างครบรสทุกแนวเลยนะคะสำหรับตัวละครจินฝาน แล้วแอดก็ขอ spoil ก่อนเลยนะคะว่า ทุกคนจะต้องมีซึม หรือว่ามีเสียน้ำตาให้เขาแน่ๆ เพราะว่าถ้าใครสังเกตจาก teaser มาแล้ว ก็คงรู้ๆกันใช่ไหมล่ะคะว่าเรื่องนี้ หนักหน่วงสาหัสมากๆ ตัวละครที่ 7 กงหยวนจือ น้องชายที่คลั่งรักพี่ชายซางเจือสุดฤทธิ์ เขาคือผู้ควบคุมวงการยาพิษ แล้วก็ยาถอนพิษของตระกูลกงในปัจจุบัน แถมเขายังซ่อนความลับมากมายไว้ด้วยนะคะ รับบทบาทโดยเทียนเจียรุ่ย นักแสดงชายวัย 24 ปี เกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม ปี 1998 เป็นนักแสดงหน้าใหม่ ที่เพิ่งประเดิมผลงานแรกในวงการบันเทิง และเหนือเมฆาชะตาลิขิตก็เป็นผลงานแรกของเขาด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเทียนเจียรุ่ยจะเพิ่งเริ่มมีผลงานในวงการ แต่จากการรับชมใน 3 ตอนแรกของซีรีส์ก็พูดได้เลยว่า เขานั้นมีทักษะในการแสดงที่ดีมาก ถ้าไม่บอกว่าเป็นเรื่องแรก แอดก็นึกว่าเป็นนักแสดงที่มีผลงานมามากมายในวงการบันเทิงแล้วนะคะ น้องคือแสดงดีมาก สีหน้าท่าทางแววตาคือปัง ไม่ drop เลยค่ะแม้ว่าจะต้องยืนเคียง กับนักแสดงมากประสบการณ์ในขั้นแรก ของวงการบันเทิงจีนนะคะ แอดเองก็ขออวยพร ให้น้องได้งานแสดงดีๆอีกมาก เพื่อที่จะต่อยอดความสามารถของตัวเองต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ ตัวละครที่ 8 หานยาซี หัวหน้านักฆ่าของนางเอก ที่เป็นคนดูแลควบคุมภารกิจของนางเอกโดยเฉพาะ รับบทบาทโดยโอหมี่เต๋อ นักแสดงชายวัย 28 ปี เกิดเมื่อวันที่ 23 มีนาคม ปี 1995 เขาก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่เปิดตัวมาในสายงานภาพยนตร์ ได้เปิดตัวในภาพยนตร์เรื่อง ยินหยางศึกมหาเวทสู่ฝันอมตะ ด้วยบทบาทของภูตสุนัขหิมะสวรรค์หนึ่งในสี่ภูตที่ตัวเอกของภาพยนตร์จะต้องมีนะคะ ถึงจะเอาชนะปีศาจในเรื่องได้ โดยในเหนือเมฆาชะตาลิขิต แม้ว่าเขาจะปรากฏตัวเพียงแค่ไม่กี่ฉาก แต่ความมีเอกลักษณ์ของรูปลักษณ์ของเขา ก็ได้ดึงดูดความสนใจของผู้ชมได้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ตัวละครที่ 9 หานยาซื่อ ในเมื่อเรามีหานยาซีแล้ว จะขาดหนุ่มหานยาซื่อไปได้ไงคะ หานยาซื่อเป็นหัวหน้านักฆ่าของซ่างกวนเฉียน เขาเป็นคนที่เด็ดขาด แล้วก็เจ้าเล่ห์ไม่แพ้ยาซีเลยค่ะ รับบทบาทโดยจูจิน นักแสดงชายวัย 32 ปี เกิดเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 1991 ในเมืองหนานทงมณฑลเจียงซู เขาเข้าเรียนที่สถาบันศิลปะและหัตถกรรมซูโจว ต่อมาเมื่อจบปริญญาตรี ก็ได้ไปเป็นครูสอนศิลปะอยู่หลายเดือน ก่อนที่ไม่นานนัก ตัวของจูจินจะเริ่มเข้ามาสู่วงการบันเทิง ด้วยฐานะของนายแบบนิตยสาร ตั้งแต่ปี 2016 แล้วก็มีผลงานมาเรื่อยๆค่ะ อาทิเช่น 12 วังเทพลึกลับ ในบทบาทของเซี่ยกวน หรือจะเป็นหงขังลัก ในบทบาทของเหอจี แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยได้รับกระแสตอบรับที่ดีสักเท่าไหร่นะคะ พอมาถึงซีรีส์เรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิต ในบทบาทของหานยาซื่อแอดก็คิดว่าเขาน่าจะได้รับความสนใจพอตัวเลยค่ะ โดยท่าทางมาดกวนตัวร้ายสุดแสบ ผสมกับความหล่อเท่ แถมยังเป็นหนุ่มผมสั้นเหมือนพระเพียงคนเดียวในเรื่อง เรียกได้ว่าทั้งเท่ทั้งมีเอกลักษณ์ค่ะ บางคนถึงกับต้องวนหาเลยนะคะว่า หานยาซื่อใครคือคนรับบทบาทนี้กันแน่ และนักแสดงที่น่าติดตามชมในเรื่องนี้ ก็ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าหนุ่มๆสาวๆงานดีกำลังทยอยปรากฏตัวค่ะ อาจคิดว่าต้องมีการแนะนำนักแสดง part 2กันบ้างแล้วแหละ แต่ทุกคนก็ต้องรอกันก่อนนะคะ เอาให้นักแสดงกลุ่มใหม่เนี่ยได้ถึง 10 คนก่อน และแอดก็จะทำคลิป part 2ต่อนะคะสำหรับการแนะนำนักแสดง ส่วนในคลิปนี้แอดก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไร ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ